สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ย้อนรอยไข้หวัดใหญ่ระบาดในประเทศสยามเมื่อ 101 ปีก่อน คร่าชีวิตเกือบแสนคน และถ้าย้อนกลับไปเมื่อกว่า 101 ปีก่อน ประเทศไทยก็เผชิญกับโรคไข้หวัดใหญ่ระบาด โดยมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ได้เปิดเผยข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ในประเทศสยาม ในปี 2461 ต่อเนื่องจนถึงปี 2462 หรือเมื่อ 100 ปีที่แล้ว ซึ่งลงตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2461 เล่มที่ 35 หน้าที่ 1855 ถึง 1856 และวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2462 เล่มที่ 36 หน้าที่ 1193 ถึง 1202 จากการค้นคว้าของท่านอาจารย์กฤษดาบุญยสมิทธโดยท่านอาจารย์สุดาวิสรุตพิษนำมาบอกกล่าวต่อ และเมื่ออ่านดูรายงานสรุปในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2462 เล่มที่ 36 หน้าที่ 1193 ถึง 1202 โดยเฉพาะในหน้า 1202 จะพบตัวเลขยอดรวมใน 17 มณฑลไม่รวมกรุงเทพพระมหานคร มีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้น 2,317,662 คน เท่ากับประมาณ 1 ใน 4 ของประชากรทั้งหมดใน 17 มณฑล เสียชีวิต 80,223 คน โดยรัฐบาลสยามในขณะนั้นนะครับ ได้ดูแลอย่างเต็มที่ ส่งแพทย์ออกไปทั่วทุกมณฑล ดังปรากฏในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2461 เล่มที่ 35 หน้าที่ 1855 ถึง 1856 100 ปีผ่านมา วันนี้นะครับ การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยเจริญขึ้นมาก สามารถรักษาสถานการณ์มาได้เป็นอย่างดี ภายใต้การร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ และภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินด้วยมาตรการที่เหมาะสมในแต่ละขั้นตอนของรัฐบาล หวังว่าพวกเราคนไทยทั้งมวล จะผ่านสถานการณ์โรคระบาดจากไวรัสโควิด -19 ไปได้อย่างดีที่สุดในไม่ช้าแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ